สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ
ช่วงที่หนึ่งเวลา แปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
สำหรับเผ่าพันธุ์ที่ชอบทำสงคราม เผ่าพันธุ์อสูรเทพแปดมือและเผ่าพันธุ์ตั๊กแตนตำข้าว เรียกได้ว่าทุกคนระดมกำลังและเตรียมพร้อมอย่างราบๆ พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทที่ไม่สามารถอยู่ได้ในที่ที่ไม่ตายตัว สามารถเลี้ยงตัวเองได้ตราบเท่าที่มีทรัพยากรและสามารถอยู่ในที่ที่มีทรัพยากรอยู่ได้ดังนั้น พวกเขาจึงเหมือนกันทุกที่ ตำแหน่งของดาวเทนเธอนั้นค่อนข้างดีจริงๆ หลานเซนโยได้ศึกษาแผนที่ดวงดาวแล้ว อาจกล่าวได้ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้เกือบจะอยู่ในใจกลางของกาแล็กซี่ม้ามังกรทั้งหมด ศูนย์กลางนี้เป็นศูนย์กลางของอวกาศสามมิติ เป็นเพราะทำเลที่ตั้งดีเยี่ยม ที่เครือข่ายเชิงพาณิชย์ของดาวเทียนเหอ สามารถแผ่กระจายไปทั่วทั้งกาแล็กซี่ได้ และเผ่าพันธุ์เทียนเหอก็สามารถกลายเป็นกลุ่มการค้าที่ใหญ่ที่สุดได้ รองผู้นำเทียนเหอได้กลับไปแล้วในเวลานี้ และอัศวินมังกรก็ตามไปเก็บค่าธรรมเนียม การประมูลสำหรับแกนหลักเทียนหยาง นั่นไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยเงินและทรัพยากรเพียงเล็กน้อย หากเราต้องการที่จะรวบรวมมันกลับคืนมา เรายังต้องมีวิธีการบางอย่างด้วย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่หลานเซนหยูใส่ใจ เขาแค่รอให้สงครามมาถึง การบินของเรือรบยังคงยาวนานและน่าเบื่อเช่นเคย และหลานเซนโยไม่ได้ใช้การกระโดดอวกาศเพื่อเร่งความเร็ว ให้เข้าถึงใกล้จุดหมายปลายทางมากขึ้น เป็นการดีกว่าที่จะเก็บคริสตัลกงหยวนบางส่วนไว้ และใช้ในช่วงเวลาวิกฤต เราควรจะรู้ว่าทำไมเรือรบเผ่าพันธุ์โยโคงที่มีพลังโจมตี ไม่โดดเด่นจึงได้ชื่อว่าเป็นเรือรบที่ทรงพลังที่สุดของสหพันธรัฐม้ามังกร และของตำแหน่งที่สำคัญในหมู่เรือรบของสหพันธรัฐม้ามังกรก็เพราะว่ามันสามารถดำเนินการเคลื่อนย้ายทางไกลในอวกาศและหลบหนีได้อย่างต่อเนื่อง ช่วงเวลาสำคัญในสนามรบต้องใช้คริสตัลกงหยวนจำนวนมาก เรือรบใช้เวลาห้าวันในการเข้าใกล้จุดหมายปลายทาง ให้ใกล้พอๆกัน หลานเซนโย ค้นพบว่ามีเรือรบมากกว่าสามร้อยลำมารวมตัวกันในความมืดที่ด้านหลังของดาวเคราะห์น้อย ในบรรดาเรือรบเหล่านี้มีเรือรบสองประเภทที่สะดุดตามากกว่าลำหนึ่งเป็นเรือรบทรงวงรีสีม่วงดำเรือรบลำนี้ไม่ใช่เรือรบที่โดดเด่นเมื่อมองแวบแรกข้อได้เปรียบเพียงอย่างเดียวคือมันมีขนาดใหญ่มากโดยมีความยาวมากกว่า สามพัน เมตรมันยาวเท่ากับเรือรบราชามังกรเลยทีเดียวสิ่งที่น่าประทับใจก็คือเรือรบลำนี้ติดตั้งเครื่องขับดันมากที่สุดในบรรดาเรือรบที่หลานเซียนโหยรู้จักมาเครื่องขับดันหลักที่ส่วนท้ายประกอบด้วยเครื่องขับดันหลักสิบหกตัวที่เอวของเรือรบมีเครื่องขับดันยี่สิบตัวที่วนรอบเรือรบ เรือรบขนาดใหญ่ที่มีใบพัดจำนวนมากใช้พลังงานเท่าใดในระหว่างการบินมันเป็นตัวเลขทางดาราศาสตร์อย่างแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่เคยเห็นระบบอาวุธใดๆบนเรือรบลำนี้เลยในขณะที่รู้สึกประหลาดใจหลานเซียนโหยก็เรียกหาหลานโบ ท่านหลานโบนั่นคือเรือรบประเภทไหนเขาชี้ไปที่เรือรบที่เขาขยายไว้บนหน้าจอหลานโบกล่าวว่านั่นคือเรือขนส่งของเผ่าพันธุ์อสูรเทพแปดมือเรือลำนี้ควรจะเป็นเรือธงเรือขนส่งของอสูรเทพแปดมือธรรมดามีขนาดเพียงประมาณหนึ่งในสิบเท่านั้นความเร็วของเรือขนส่งอสูรเทพแปดมือเร็วที่สุดในสหพันธรัฐม้ามังกรของเราหลานเซนโยถามด้วยความประหลาดใจว่าเรือขนส่งของอสูรเทพแปดมือมีไว้เพื่อขนส่งเท่านั้นนะเหรอหลานบูพยักหน้าและกล่าวว่าใช่ อสูรเทพแปดมือมีความมั่นใจอย่างมากในประสิทธิภาพการต่อสู้ของตนเองพวกเขาเชื่อว่าไม่มีอาวุธใดที่ทรงพลังเท่ากับตัวเอง นี่เป็นทิศทางของอสูรเทพแปดมือด้วยการฝึกฝนของพวกเขาพวกเขาปฏิเสธสำหรับเทคโนโลยีใดๆพวกเขาเชื่อในตัวเองเท่านั้นหากพวกเขาไม่ประสบความสูญเสียอย่างหนักจากการถูกโจมตีด้วยเรือรบอันทรงพลังของสหพันธ์มนุษย์พวกเขาก็จะต้านทานเทคโนโลยีได้มากขึ้น หลานเซนอยู่เข้าใจ วัตถุประสงค์ของการร่วมมือกันในเรือรบขนาดใหญ่เช่นนี้คือการขนส่งของเผ่าพันธุ์อสูรเทพแปดมือไปยังสถานที่ที่กำหนดแล้วต่อสู้ด้วยตนเองนอกเหนือจากคำว่าโคถึกแล้วไม่สามารถนึกถึงคำอื่นใดที่จะอธิบายพวกอสูรเทพแปดมือได้พวกเขาเชื่อว่าพวกเขาคือเทพและปีศาจจริงๆงั้นเหรอ แล้วอันนั้นล่ะเขาชี้ไปที่เรือรบประเภทอื่นเรือรบเหล่านี้ดูเกือบจะเหมือนกันพวกมันล้วนเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าพวกมันไม่ใหญ่เท่ากับเรือขนส่งของเผ่าพันธุ์อสูรเทพแปดมือและมีความยาวประมาณห้าร้อยเมตรพวกมันใหญ่กว่าเรือโจมตีดาวตกทั่วไปเล็กน้อยแต่ไม่ถึงระดับของเรือรบแต่มีจำนวนมากในบรรดาเรือรบมากกว่าสามร้อยลำ หรือหนึ่ง ร้อยห้าสิบลำล้วนเป็นเรือรบประเภทนี้ เราควรจะรู้ว่าจำนวนเรือโจมตีดาวตกในกองยานอวกาศของสหพันธรัฐโต้หลัวมีเพียงไม่กี่สิบกว่าลำหรือน้อยกว่าหนึ่งร้อยลำ เรือรบระดับเรือโจมตีดาวตกขนาดใหญ่จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบลำนี้มารวมตัวกันในสงครามครั้งนี้ในสงครามครั้งล่าสุดที่ทำกับกาแล็กซี่ม้ามังกรหลานเซนอยู่ไม่เคยเห็นเรือรบแบบนี้มาก่อน หลานโบกล่าวว่าแบบนี้นะเหรอนั่นคือเรือรบของชนเผ่าตั๊กแตนตำข้าวเรือรบประเภทนี้มีความสามารถในการวิ่งระยะสั้นที่แข็งแกร่งมากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการต่อสู้แบบสัมผัส การต่อสู้แบบสัมผัสคืออะไรหลานเซนจูถามอย่างสงสัยสำหรับเขาแล้วหลานบูตอนนี้เป็นเหมือนขุมทรัพย์ความคุ้นเคยของคนคนนี้กับเรือรบต่างๆของสหพันธรัฐม้ามังกรนั้นอยู่ในระดับที่ดีมันมีความสะดวกมากในการเข้าใจเรือรบกับหลานโบก่อนที่จะพัฒนาเรือรบของสหพันธรัฐม้ามังกรอย่างสมบูรณ์สิ่งสำคัญอย่างยิ่งคือต้องทำความเข้าใจกับเรือรบรุ่นต่างๆเหล่านี้ เรือรบของชนเผ่าต่างๆผลิตขึ้นตามลักษณะของเผ่าพันธุ์ของพวกเขาเอง เผ่าตั๊กแตนตำข้าวเก่งในการต่อสู้ระยะประชิดบนพื้น ระยะการต่อสู้นั้นสั้นกว่าของเผ่าพันธุ์อสูรเทพแปดมือมากและจำนวนของพวกมันก็มีเยอะมากด้วยเรือรบจำนวนมากอาจมีนักรบตั๊กแตนตำข้าวมากกว่า ห้าแสน ตัวอยู่บนเรือรบนั้น เรือรบตั๊กแตนตำข้าวชนิดนี้สามารถลงจอดบนโลกโดยตรงเพื่อการต่อสู้ช่วยให้นักรบตั๊กแตนตำข้าวที่อยู่ข้างในสามารถลงจอดได้สำเร็จในเวลาอันสั้นที่สุด หากพวกเขากำลังต่อสู้ในจักรวาลพวกเขาสามารถวิ่งได้ในระยะเวลาอันสั้น ทำให้เรือรบเข้าใกล้เรือรบศัตรูอย่างรวดเร็วและลงจอดเพื่อต่อสู้หลานเซียนหยูตกตะลึงการต่อสู้ขณะที่เรือรบอยู่บนอากาศได้งั้นเหรอนี่ไม่ใช่วิธีการต่อสู้ที่ใช้เฉพาะในการต่อสู้ทางเรือรบเท่านั้นหรือเผ่าตั๊กแตนตำข้าวนั้นทรงพลังมากในการต่อสู้ขณะที่เรือรบอยู่บนอวกาศเรือรบศัตรูสามารถเข้าใกล้ได้หรือไม่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าดาวโต้หลัวเผชิญกับสิ่งนี้ การระเบิดเพียงครั้งเดียวจากปืนหลักของเรือรบสามารถทำลายเรือรบของสหพันธรัฐได้โดยไม่ต้องใช้ยานแม่ เขาต้องได้รับความสูญเสียจากน้ำมือของสหพันธรัฐโต้หลัวใช่ไหม ชนเผ่าตั๊กแตนตำข้าวพร้อมที่จะต่อสู้บนดาวเทียนเหอเมื่อใดก็ได้เพื่อต่อสู้ใช่ไหมหลานเซนหยูถามหลานโบเกี่ยวกับสถานการณ์ของเรือรบลำอื่นและได้รับความเข้าใจเกี่ยวกับเรือรบเหล่านี้ต้องบอกว่าเรือรบเหล่านี้ในกาแล็กซี่ม้ามังกรไม่เพียงแต่มีลักษณะเฉพาะของตัวเองเท่านั้นแต่ยังมีการออกแบบที่แปลกตามากมายซึ่งเป็นลักษณะของเฉพาะกลุ่มไม่น่าแปลกใจเลยที่ดาวเทียนหลงและดาวเทียนมาแทบรอไม่ไหวที่จะรวมกาแล็กซี่ทั้งหมดเข้าด้วยกัน สร้างเรือรบร่วมกันและสร้างระบบเรือรบขึ้นมาใหม่ด้วยความเป็นอิสระแม้ว่าเรือรบเหล่านี้ต้องการที่จะร่วมมือมันคงเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะทำเช่นนั้น เขาสามารถเห็นได้ว่าสาเหตุที่เรือรบมากกว่าสามร้อยลำที่อยู่ตรงหน้าเขาดูค่อนข้างมีระเบียบก็เนื่องมาจากจำนวนประชากรที่น้อย ในบรรดาเรือรบที่รวบรวมอยู่ในปัจจุบันส่วนใหญ่เป็นเรือยกพลขึ้นบกของเผ่าพันธุ์ตั๊กแตนตำข้าวเรือขนส่งของเผ่าพันธุ์อสูรเทพแปดมือและเรือรบของเผ่าพันธุ์มังกรและเผ่าพันธุ์เทียนมามีเรือรบทั้งหมดยี่สิบลำที่จัดส่งโดยเผ่ามังกร เรือรบเหล่านี้มีขนาดประมาณเรือรบไม่ใหญ่เท่ากับเรือขนส่งของอสูรเทพแปดมือแต่เมื่อพิจารณาจากรูปลักษณ์ของพวกมันแล้วพวกมันก็เป็นประเภทการขนส่งเช่นกัน จากนั้นเขาก็ถามหลานโบซึ่งให้คำตอบและคำอธิบายแบบเดียวกัน วิธีการต่อสู้ของเผ่ามังกรนั้นจริงๆแล้วไม่แตกต่างจากวิธีของอสูรเทพแปดมือพลังการต่อสู้ที่ทรงพลังที่สุดของเผ่าพันธุ์มังกรไม่เคยเป็นเรือรบแต่อัศวินมังกรครั้งนี้เขาน่าจะเห็นว่าการต่อสู้กับอัศวินมังกรเป็นอย่างไร เมื่อคิดถึงสิ่งนี้หลานเซียนหยูก็อดไม่ได้ที่จะมองไปที่ไปชิวเชียว พวกเขาไม่มีเวลาฝึกฝนทักษะการต่อสู้แบบอัศวินมังกร กลยุทธ์นี้ต้องการให้ไปชิวเชียวทำหน้าที่เป็นมังกรและเป็นที่นั่งของเขา ไปชิวเชียวค่อนข้างต้านทานได้และตัวเขาเองก็รู้สึกอึดอัดใจ ตอนนั้นเขาจึงต้องเลื่อนออกไปคราวนี้มาดูกันว่าหากความร่วมมือระหว่างอัศวินมังกรกับมังกรช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งโดยรวมได้อย่างมากพวกเขาจะพิจารณาฝึกฝนอีกครั้ง เรือรบของชนเผ่าเทนมานั้นค่อนข้างสวยงามที่สุด เรือรบสีขาวบริสุทธิ์มีความสวยงามที่เพียวบาง และเมื่อพิจารณาจากมุมมองของภาพแล้วอาวุธและอุปกรณ์ก็มีประสิทธิภาพมากกว่าเรือรบเทียนมาจำนวนสามสิบห้าลำ น่าจะสามารถต่อสู้ในอวกาศได้อย่างแท้จริง แต่ทว่าหลานเซียนหยูไม่ได้ตั้งใจ จะดูหมิ่นเรือรบของสหพันธรัฐม้ามังกร เหตุผลที่เรือรบของสหพันธรัฐม้ามังกรปรากฏตัวในสถานการณ์ที่หลากหลายในท้ายที่สุดก็เพราะว่าแต่ละสายพันธุ์แข็งแกร่ง การรับรู้ของผู้คนก็ถูกต้องเช่นกันอัศวินมังกรซึ่งเป็นมหาอำนาจระดับเทพนั้นไม่ดีเท่ากับการเป็นยานแม่ของสหพันธ์มนุษย์มันไม่ได้ด้อยกว่าเรือรบชั้นราชามังกรและความยืดหยุ่นของมันก็ยังสูงกว่านั้นอีกอัศวินมังกรทั้งสิบแปดคนเทียบเท่ากับเรือชั้นราชามังกรสิบแปดลำคราวนี้เราจะเห็นได้ว่าพลังการต่อสู้ของสุดยอดนักรบระดับเทพสองคนนั้นแข็งแกร่งแค่ไหนในขณะนี้เครื่องมือสื่อสารก็ดังขึ้นและเทียนหลงแจ้งให้กับหลานเซียนโหยไปที่ประชุม หลานเซียนหยูออกมาจากเรือรบของเขาและบินไปที่เรือรบมังกร และไปชิวๆก็ติดตามไปด้วย หลังจากทะลวงไปถึงระดับเทพ พวกเขาสามารถบินได้อย่างอิสระในจักรวาล โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆยิ่งไปกว่านั้น เขาและไปชิวเชียวต่างก็มีชุดเกราะมังกร ระดับพระเจ้า หลานเซียนโหยกำลังบินอยู่ในอวกาศโดยสวมชุดเกราะมังกรสีสันสดใสและข้างๆเขา คือไปชิวเชียวซึ่งสวมชุดเกราะมังกรน้ำแข็งแห่งการกลืนกินแม้ว่าแสงของเกราะมังกรจะถูกยับยั้งแต่ทั้งสองยังคงสะดุดตาในอวกาศหลานเซียนโหยยังรู้สึกว่าการบินต่อหน้าเรือรบจำนวนมากดูเหมือนจะเป็นเป้าหมายมากเกินไป ทางฝั่งของเผ่าพันธุ์มังกรช่องท้องของเรือรบที่ขนาดใหญ่ที่สุดเปิดออกและนำพวกเขาออกมา มีสมาคมเทียนหลงรออยู่ที่นั่นแล้ว หลังจากนำชุดเกราะมังกรกลับคืนมาแล้วหลานเซียนโหยและไปชิวๆก็ตรงไปที่ห้องประชุมภายใต้การนำของเจ้าหน้าที่เรือรบลำนี้มีความยาวประมาณสองกิโลเมตรและถือว่าเป็นเรือธงของเผ่ามังกรในครั้งนี้ ทั้งสองมาถึงห้องประชุมทันทีที่เข้ามาก็พบว่าเกือบทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเป็นคนรู้จัก หนึ่งในที่ที่นั่งหลักคืออัศวินมังกรรุ่งอรุณจงจือซาง บุคคลแรกทางด้านซ้ายและด้านขวาของจงจือซางคือ ราชาอสูรแปดมือและราชาตั๊กแตนตำข้าวตามลำดับ อัศวินเทียนหมาที่หลานเซียนอยู่ไม่เคยเห็นมาก่อนนั่งอยู่ใต้ราชาอสูรเทพแปดมือและแม้ว่าเขาจะเป็นตัวแทนของเผ่าพันธุ์เทียนมาแต่ฐานะของเขาในเผ่าพันธุ์เทียนมานั้นไม่สูงเท่ากับฐานะของจงจือซางในเผ่าพันธุ์มังกรนอกจากนี้ยังมีผู้มีอำนาจอีกหลายคนในห้องประชุมซึ่งเกือบทั้งหมดอยู่ในระดับเทพขั้นสุดยอดมีมากถึงสิบห้าคนซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งหลานเซียนโหยและไปเซียวเซียวเดินเข้ามาดึงดูดความสนใจของชายผู้มีอำนาจทุกคนทันที ทางเข้าของสองสาวงามทำให้ทั้งห้องประชุมดูสว่างขึ้นเล็กน้อยคำนับท่านรองคำนับผู้อาวุโสทุกคนหลานเซียนโหยทักทายอย่างเรียบง่ายแล้วพาไปเซียวเซียวไปนั่งที่ด้านล่าง แม้ว่าเขาจะเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นแต่เขาก็ทำได้เพียงนั่งอยู่ที่ด้านล่างของการประชุมการต่อสู้ระดับสูงของสหพันธรัฐม้ามังกรเท่านั้นการมีที่นั่งเป็นการจดจำฐานะของเขาเป็นอย่างดี จงจือซางนำเขาเล็กน้อยแล้วพูดว่าเอาล่ะทุกคนเมื่อมาถึงแล้วก็มาประชุมกัน ราชาอสูรเทพแปดมือที่อยู่ถัดจากจงจือซางกล่าวว่า พวกเจ้ามีเบาะแสอะไรบ้างไหม เรารอมาหลายวันแล้วอย่ากังวลไปเลยราชาอสูรเทพแปดมือตามคำตัดสินของเรา เจ้าแม่ทับทิมแดงจะไม่พลาดโอกาสนี้อย่างแน่นอน แม้ว่าเธอจะรู้ว่ามันเป็นกับดัก แต่เธอก็ต้องมาอย่างแน่นอน ที่เหลือคือดาวเทนหลงและดาวเทนมาจุดนี้ เจ้าแม่ทับทิมแดงจะรู้อย่างแน่นอนภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเจ้าแม่ทับทิมแดงคือผู้นำทั้งสอง แม้ว่าดาวเทนเหอจะมีการเตรียมการ แต่เจ้าแม่ทับทิมแดงจะไม่สังเกตเห็นพวกเขา ราชาหัวเราะอย่างดุร้ายและพูดว่าข้าแค่หวังว่าจะมาเร็วกว่านี้ข้าคันไม้คันมือมาตลอดหลายปีแล้วไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วที่ไม่ได้เข้าร่วมสงคราม ถ้าเราไม่สู้คงจะลืมความรู้สึกของการต่อสู้ไปกันหมดแล้ว ใช่ เรามาเริ่มสงครามกันเร็วนี้เถอะ เราแทบจะรอไม่ไหวแล้ว คนที่เห็นด้วยกับเขาก็คือราชาตั๊กแตนตำข้าวสีทอง ชายทั้งสองมีความแข็งแกร่งมาก จงจือซางกล่าวว่าอย่ากังวลไปเลย พวกเจ้าทั้งสองมีเพียงสี่เผ่าของเราเท่านั้นที่รู้แผนการรบในครั้งนี้ เป้าหมายหลักของเราคือการจัดตั้งสนามรบบนดาวเทียนเหอดังนั้นแม้ว่าอาณาจักรทับทิมแดงจะดำเนินการ เราก็จะยังคงรอจนกว่าสงครามจะเริ่มต้นเต็มที่ วิธีหนึ่งคือการลากชนเผ่าเทียนเหอลงไปในน้ำโดยสมบูรณ์ และปล่อยให้พวกเขาขอความช่วยเหลือจากพันธมิตร ซึ่งส่งผลให้มีกองกำลังมากขึ้น ในสหพันธ์เพื่อลงทุนในสงครามครั้งนี้ อีกวิธีหนึ่งคือต้องการพัวพันกับอาณาจักรทับทิมแดงเข้มที่นี่ เพื่อที่จะไม่สามารถเคลื่อนย้ายสนามรบได้ และไม่สามารถคุกคามรากฐานของเราได้ อสูรเทพแปดมือกล่าวว่า ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ท่าน แต่ทว่าถ้าผู้นำดาวเทียนหลงไม่มาจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเจ้าแม่ทับทิมแดงปรากฏขึ้น จงจือซางพูดด้วยความหมายอันลึกซึ้งในดวงตาของเขา เมื่อถึงเวลาที่จะปรากฏขึ้น ผู้นำคนแรกจะปรากฏตัวขึ้นตามธรรมชาติยิ่งกว่านั้น เราเป็นเพียงชุดแรก และจะมีกำลังเสริมอยู่ข้างหลังเรา ตราบใดที่เราได้รับการยืนยันว่าสนามรบอยู่ที่นี่ สหพันธ์ก็สามารถเตรียมการได้วันนี้ ข้าได้โทรหาทุกคนมาที่นี่ เพื่อมอบหมายภารกิจการต่อสู้เป็นหลัก ในการรบครั้งนี้ เผ่าทั้งสี่ของเราคือเผ่าหลักหลังจากสงครามเริ่มต้นขึ้น โปรดจัดการชนเผ่าของพวกเจ้าให้ดี เราสามารถโจมตีหรือล่าถอยได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะเมื่อศัตรูแข็งแกร่งเกินไป เราก็อย่าเพิ่งโจมตี มุมปากของราชาอสูรเทพแปดมือกระตุกและใบหน้าของเขาดูแปลกเล็กน้อย ข้าเกรงว่านี่จะยากสักหน่อย เมื่อเด็กๆพวกนั้นเริ่มการต่อสู้ข้าก็ควบคุมพวกเขาไม่ได้ สิ่งเดียวที่ข้าควบคุมได้คือตัวข้าเองดังนั้นควรระมัดระวังในการใช้เรา นี่ไม่ใช่ข้อแก้ตัวแต่เป็นความจริง อสูรเทพแปดมือมีนิสัยดุร้าย และเต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะทำลายล้าง เมื่อความหายนะเริ่มต้นขึ้นแล้ว มันไม่ง่ายที่จะหยุดยั้ง ราชาตั๊กแตนตำข้าวสีทองกล่าวว่า เราควรคืนความโปรดปราน เอาละ แต่ต้องใช้เวลาพอสมควรในการควบคุม หลานเซียนโหยนั่งที่ด้านล่างและฟัง รู้สึกว่าทั้งสองคนนี้ไม่น่าเชื่อถือมาก แต่ทว่าพวกเขาเป็นกลุ่มติดอาวุธ ดังนั้นจึงทำอะไรไม่ได้ จงจือสางพยักหน้าและพูดว่า นั่นคือสิ่งที่ข้าต้องการจะพูด หลังจากสงครามเริ่มต้นขึ้น เผ่าพันธุ์มังกรของเราจะเป็นผู้นำและปรากฏตัว ในสนามรบด้วยเหตุผลที่ว่า เราไม่เคยอยู่ห่างจากการรวบรวมทรัพยากรมาก่อนดังนั้น จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปลุกเร้าความสงสัยของอาณาจักรทับทิมแดง เมื่อเราเข้าร่วมก็จะง่ายกว่าที่จะพัวพันอีกฝ่าย ข้าจะอยู่ที่ดาวเทียนเหอเป็นการส่วนตัวและสงครามจะจบลงทันทีที่มันเริ่มต้นขึ้น เมื่อเจ้าตามไป เจ้าต้องไม่กระตือรือร้นมากเกินไป เจ้าต้องไม่ปรากฏตัวในสนามรบอีกจนกว่าเจ้าจะได้รับสัญญาณจากข้าดังนั้นเมื่อข้าไม่อยู่ ต้องมีคนมาดูแลที่นี่ หลานเซียนโหยพยักหน้าอย่างรับๆ หลังจากได้ยินสิ่งนี้ การจัดเตรียมของจงจือซาง ก็เป็นไปตามแผนของเขาทุกประการ ดาวเทียนเหอไม่มีวันขาดแคลนทรัพยากรและทหาร ไม่ได้ขาดแคลนเผ่าพันธุ์เทียนเหอ ต้องมีพลังที่ซ่อนอยู่มากมายคราวนี้ สนามรบถูกวางไว้บนท้องฟ้าและดวงดาวเพื่อดึงพลังที่ซ่อนอยู่ออกมา แต่ทว่าเผ่าพันธุ์เทียนเหอยังขาดผู้เชี่ยวชาญระดับสูง หากไม่มีมหาอำนาจชั้นนำคอยดูแลเมื่ออาณาจักรทับทิมแดงดำเนินการเริ่มสงคราม เผ่าพันธุ์เทียนเหออาจจะล่มสลายในช่วงเวลาสั้นๆดังนั้น ตามแผนของหลานเซียนอยู่ในช่วงเริ่มต้นของสงคราม สหพันธรัฐจะต้องมีเหตุมีผลพอสมควร ที่จะให้ผู้ที่แข็งแกร่งคอยช่วยเหลือเผ่าพันธุ์เทียนเหอในการต้านทานการโจมตีรอบแรก เมื่อทนต่อการโจมตีรอบแรก มีโอกาสสูงที่สงครามจะดำเนินต่อไป ในดาวเทียนเหอ จงจือซาง รับผิดชอบเป็นการส่วนตัวซึ่งแน่นอนว่าปลอดภัยที่สุด ในฐานะผู้มีอำนาจระดับเทพขั้นสุดยอด มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเจ้าแม่ทับทิมแดง ซึ่งเป็นครึ่งราชาเทพที่จะจัดการเขาได้ง่ายๆ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ